สวัสดีค่ะน้องเปรม
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเปรมมาทำ
แบบฝึกหัดค่ะ
อันนี้เป็นพี่ปรินวาดรูปให้น้องเปรมนะคะ
ค่ะ
อ่ะน้องเปรมดูสิสองคันนี้ คันไหนใหญ่กว่ากันคะ
อันนี้
คันนี้
คันนี้
คันนี้ใช่ไหมคะ
ก็
คันนี้เล็กกว่าคันนี้นะคะ
ก็
อ่ะ อ่ะสองคันนี้ล่ะคะ
อันอันนี้ใหญ่กว่า
คันนี้ คันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้
คันนี้ อ๋อ โอเคค่ะ
เล็กกว่า
อ่ะ
อันนี้
ต่อไปน้องเปรมชอบอันไหน พี่ปรินบอกว่าถ้าน้องเปรมชอบ รูปภาพรูปไหนก็ให้ระบายสีรูปนั้นค่ะอ่ะ ชอบรูปไหนคะ ลองชี้สิ
ชอบตัวนี้
ชอบรูปไหนคะ
ชอบตัวนี้แต่รูปนี้รูปนี้
เอาเอาหนึ่งรูปค่ะ หนึ่งรูป
หนึ่งรูป